จ่ายประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ สวัสดีจ้า แม่ไก่มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะ ธ.ก.ส. พร้อมโอนเงินประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ ข่าววันที่ 20 พฤศจิกายน 2563 เวลา 3 นาฬิกา 10 นาทีนะคะ เช็คด่วน ธ.ก.ส. โอนเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์รอบแรกวันนี้นะคะ หลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ 18 สิงหาคม 63 ที่ผ่านมานะคะ โครงการเห็นชอบโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปี 2563/64 เพื่อช่วยเหลือด้านรายได้ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ โดยการชดเชยส่วนต่างให้แก่เกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการตามที่เห็นชอบให้ดำเนินการโครงการในกรอบวงเงิน 1,912 ล้านบาทนะคะ สำหรับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ ในวันนี้วันที่ 20 พฤศจิกายน 63 เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ธ.ก.ส. นะคะ จะจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ตามโครงการประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี 63/64 เป็นครั้งแรก และจะจ่ายต่อไปทุกวันที่ 20 ของเดือนนะคะ สำหรับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนาะจ้ะเนาะ เป็นระยะเวลา 12 เดือน เพื่อให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มีรายได้ ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาราคาข้าวโพดตกต่ำและสร้างความมั่นคงในอาชีพนะคะ หลักเกณฑ์การจ่ายเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ใช้เกณฑ์ความชื้นของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เมล็ดที่ 14.5% ในราคากิโลกรัมละ 8 บาท 50 สตางค์ ครัวเรือนละไม่เกิน 30 ไร่ และไม่ซ้ำแปลงนะคะ อันนี้ก็ยินดีนะจ๊ะเนาะ สำหรับผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เงื่อนไขและคุณสมบัตินะคะ เป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กับกรมส่งเสริมการเกษตร มีวันเพาะปลูกตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 63 ถึง 31 พฤษภาคม 64 และระบุวันคาดว่าเก็บเกี่ยวก่อนวันที่ 20 พฤศจิกายน 63 ในราคารับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ความชื้นไม่เกิน 5% ของกรมการค้าภายใน เฉลี่ยจากจังหวัดที่เป็นแหล่งผลิตข้าวโพดที่สำคัญ 10 จังหวัดได้แก่นะคะสำหรับพี่น้องที่ปลูกข้าวโพดนะคะ 10 จังหวัดก็มีจังหวัดเพชรบูรณ์ นครราชสีมา น่าน ตาก เลย เชียงราย ลพบุรี นครสวรรค์ พิษณุโลก และแพร่นะคะ เฉลี่ยย้อนหลัง 30 วันนำมาคำนวณนะคะ สำหรับการจ่ายเงิน งวดที่ 1 กิโลกรัมละ 54 สตางค์ โดยธกส.คำนวณเงินที่จ่ายในกรอบวงเงิน 700 ล้านบาท ส่วนงวดที่ 2 จะจ่ายในวันที่ 20 นะคะ วันที่ 20 ธันวาคม 63 ในกรอบวงเงิน 1,912 ล้านบาท ทั้งนี้กรมส่งเสริมการเกษตรจะตรวจสอบข้อมูลแล้วส่งให้ธกส.โอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงนะคะ สำหรับเงินที่จะได้รับนั้นเป็นส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง โดยเกษตรกรสามารถตรวจสอบการโอนเงิน ผ่านแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile นะคะ ได้ตลอด 24 ชั่วโมงหรือธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะสำหรับพี่น้องที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ ส่วนมากอยู่ที่ 10 จังหวัดที่ MaeGai ได้แจ้งไปแล้วนะจ๊ะเนาะมีเพชรบูรณ์นครราชสีมา น่าน ตาก เลย เชียงราย ลพบุรี นครสวรรค์ พิษณุโลก และแพร่นะคะ ยินดีกับพี่น้องด้วยนะจ๊ะเนาะและงวดต่อไปเพื่อนก็จะจ่ายทุกวันที่ 20 นะคะ เดือนต่อไปก็จะเป็นวันที่ 20 ธันวาคมนะคะสำหรับวันนี้ MaeGai ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ MaeGai ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ